มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง รอบพรีลิมินารีสุดปัง สิบสาม สาวงามปล่อยทีเด็ดชุดว่ายน้ำและชุดราตรีสวยแซ่บทุกคน เดินทางมาถึงโค้งเกือบสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการประกวด MissGrandBangkok สองพันยี่สิบสอง Organized by The Grand Road Company Limited ซึ่งจะได้ทราบผลแล้วว่าสาวงามจากเขตใดในกรุงเทพมหานคร จะได้ครอบครองมงกุฎเกียรติยศ สายสะพาย พร้อมโอกาสครั้งยิ่งใหญ่บนเวทีการประกวด มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เอ็ม จี ไอ ten Year Anniversary การประกวดรอบ Preliminary Show ค่ำคืนนี้ จึงเป็นอีกรอบสำคัญที่เหล่าสาวงามจะได้โชว์ศักยภาพบนเวทีจริง เพื่อเก็บคะแนนสะสมไว้มากที่สุด งานนี้กองเชียร์ไม่ยอมพลาด จัดทัพมาเชียร์แน่น อี เอส ซี Park Hotel ปทุมธานี รวมถึงแขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการ และสื่อมวลชน โดยการประกวด MissGrandBangkok สองพันยี่สิบสอง จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ ณ อี เอส ซี Park Hotel ค่ะ
พี่แอมขาวันนี้ได้ฤกษ์ดี prelim แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงอะ
ค่ะ ก็เพราะว่าลูกเรามันแซ่บไงคะ
ใช
ฝนก็เลยตกมาดับ่ไฟเลยค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องๆทุกคนก็ไปเตรียมตัวค่ะ แซ่บไหมคะ แซ่บ
แซ่บมากวันนี้
แซ่บมากขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงสื่อหน่อยค่ะแซ่บไหมคะ
<laughs>
วันนี้
แซ่บไหมคะ
เวทีร้อนเป็นไฟค่ะฝนก็เลยมาดับไฟให้เราค่ะเดี๋ยวรออีกสักครู่ก็จะออก
แต่ถามว่าถามว่าดับได้ขนาดไหนไม่ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยว
เพราะว่าน้องๆก็ยังฮอตเหมือนเดิม
ใช่
ค่ะก็จะถึงวันนี้เตรียมงานเตรียมการนานไหมคะพี่แอม
ใช่ค่ะ
เอ่อก็นานอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนแรกอะเราก็คือแบบคือเราไม่ได้คิดว่าฝนจะตกนะคะก็เราก็เหมือนแบบไม่ได้แบบมีแผนสำรองแต่ตอนเนี้ยค่ะคือทีมเราก็ช่วยกันนะคะแก้ไขสถานการณ์ได้ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาได้แล้วค่ะ
ปีนี้มีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็น พี ดี กรุงเทพมหานครปีนี้ด้วย
อ่าการคัดเลือกใช่ไหมคะก็เหมือนกองใหญ่เลยค่ะแล้วก็เอ่อดูบุคลิกภาพแล้วก็เอ่อมีความคิดใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเอ่อสรีระ
สรีระใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อปีใช่ไหวพริบแล้วปีเนี้ยค่ะก็คือเอ่อเรามี
ไหวพริบ
Rising ด้วยเนาะซึ่งเราก็เออยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็เอ่อพี่ๆแบบเชียร์ใครกันบ้างคะเออ
อ่าอ่าต้องถาม
กดดันไหมคะ
กดดันค่ะกดดันมากๆเลยค่ะเพราะว่าน้องๆแบบก็เหมือนแบบเต็มที่ค่ะแล้วเราก็มีเอ่อตอนแรกค่ะคือเราก็คิดว่าเฮ้ยน้องๆอาจจะไม่ได้แบบเอ่อจะพูดว่าอะไรอะคือน้องๆก็คือเหมือนตคือตอนแรกที่เราเห็นเรายังไม่ว้าวพอตอนเนี้ยพอเราเห็นน้องแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็ว้าวอันนี้ก็ว้าวอันนั้นก็ว้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกไม่ถูกว่าเฮ้ยจะเลือกใครดีนะอะไร
อืม
เลือกยาก
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
ก็ยกความหนักใจให้เป็นหน้าที่ของกรรมการเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะอย่างน้องๆทั้งสองคนเองวันนี้ก็มีมารับมงด้วย
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าปีเอ่อครบครบรอบ สิบ ปีแกรนด์ด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเอ่อถือว่าเป็นปีใหม่ด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคน้องได้สายสะพายใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เราก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็เอ่อทำมงให้น้องใหม่เลยเพื่อต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ
ว้าว
แล้วก็ สิบ ปีแกรนด์ด้วยค่ะ
อืมอ่ะเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานด้วยมารับมงด้วยจากพี่แอมด้วย
ก็เอาถึงร่วมงานก่อนเลยนะคะ มารู้สึกว่าบรรยากาศในงานคือทุกคนพร้อมที่จะ support มาก แล้วงานจัดออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจไม่เป็นไร เพราะว่าเขามาดับความสาวแซ่บของ มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ไปดู prelim แซ่บอีกแน่นอน แล้วก็พูดถึงได้มงใหม่คือตกใจมาก เป็นเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่าคุณแม่จะทำมงใหม่ให้เรา และคราวนี้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบมองมาที่มง เพราะว่าไม่เหมือนเดิม แล้วก็มี story มากกว่านั้นจริงๆค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะเอ่อเฟิร์นขอขอบคุณคุณแอมก่อนเลยนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างลูก
เพราะว่าจริงๆเราเองก็เซอร์ไพรส์นะคะ เฟิร์นกับม่าก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าแม่ทำมงใหม่ให้อะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกแบบว่าแม่ก็อุบไว้ก่อนนะ เราก็แบบพอแม่บอกว่าเดี๋ยวจะมีแบบสิบปีครบรอบของแกรนด์เดี๋ยวแม่จะมีมงใหม่ให้เราก็แบบโอ้โห ต้องขอบคุณแม่มากๆที่แม่ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับพวกเรามากจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆกรุงเทพมหานครพี่บอกไว้เลยว่าใครที่ได้มงกุฎกรุงเทพไปเนี่ยโชคดีแน่นอนแล้วก็มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะของ The Grand Rose ค่ะ
ค่ะความคาดหวังเป็นยังไงบ้างคะพี่แอมกับมงทองของเราปีนี้สำหรับกรุงเทพมหานคร
คาดหวังมากค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไงแม่ก็จะส่งลูกๆทุกๆคนไปให้ถึงฝันแน่นอนค่ะ
กราบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยค่ะ final วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงใครที่สามารถเข้ามาดูให้กำลังใจจังหวัดเราได้บ้าง
ได้ค่ะ ก็ฝาก มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ พบกันเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ ณ อี เอส ซี Park ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามช่วยเป็นกำลังใจและก็เชียร์น้องๆทุกๆคนผู้เข้าประกวดนะคะ ก็อยากให้มาติดตามติดขอบเวทีนะคะ แอมรับรองว่ารอบนี้คือปัง ปังไม่ไหว แต่ว่าพี
อืม
เอ่อ prelim ปังไม่ไหว แต่ว่า final นะคะ รับรองว่าปังกว่านี้แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
แสดงว่า final เตรียมความพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมแล้ว
พิเศษแน่นอนค่ะ
แน่นอน
แน่นอนค่ะ
ยังบอกไม่ได้ค่ะ
ใครไหมคะ
มีใครในใจหรือยัง
เออ
ก็มีดูดูไว้ค่ะ แต่ว่าต้องดูต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ
เออก็คือดูจนวินาทีสุดท้ายเลย
ใช่
วินาทีสุดท้ายค่ะ
เพราะว่าเราต้องเลือกคนที่สมมงจริงๆค่ะเพราะว่าแม่ทุ่มเทหนักมากเพราะ
ใช่ค่ะ
ใช
ฉะนั้นคนที่จะมามงก็ต้อง
่ ต้องต้องเป็นแม่ทัพของภาคเท่านั้น
นิดนึง ใช่ต้องเป็นควีนภาคนะคะ
อืมส่วนแล้วทั้งสองคนก็พร้อมแล้วเนาะที่จะเข้ากลองใหญ่
พร้อมมาก
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ก็
ถ้า ใช่ไหมพี่เฟิร์น
ใช่
ถ้าสมมติพรุ่งนี้กองแบบประกวดเราก็พร้อมที่จะเดินเข้าเลยค่ะ
เก็บกระเป๋ารอแล้วค่ะ
ใช่ ทุกอย่างพร้อมแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ